ชิบหายแล้วเรา <laughs> ไม่มีปืนเลยว่า เอาล่ะก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับก็จะมาแนะนำของรางวัลใน RPA 2 ในซีซั่นนี้กันก่อนนะครับสำหรับ RPA 2 นี่จะมาในธีมชุดชายหาดนะมีของรางวัลที่น่าสนใจมากมายเลยนะครับทั้งชุดเซ็ต skin ปืนท่าเต้นแต่ที่เป็นไฮไลท์สำหรับ RPA 2 นี่คือ1นะครับจะเป็นเครื่องร่อนลายเมฆสีทองที่เอาไว้เล่นในอีเวนต์ใหม่นั่นเองนะ ซึ่งสามารถได้รับจากการสั่งซื้อล่วงหน้านะครับแต่ว่าถ้าใครสั่งซื้อล่วงหน้าไม่ทันเนี่ยก็มีให้แลกในภายหลังได้เช่นกันนะ แล้วก็อย่างที่2ชุด lifeguard นะครับ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีเพื่อนที่ชอบล้มบ่อยนะอะไรแบบนี้ให้เราใส่ชุดนี้แล้วเดินตามตูดมันต้อยๆเลยนะครับมันล้มเมื่อไหร่ก็บอกว่าล้มได้เลยนะเพื่อนล้มได้เสมอเลยนะเราพร้อมช่วยชีวิตนายได้ตลอดเวลา <laughs> ก็ประมาณนี้นะ สำหรับอย่างที่3นะครับจะเป็นปืน UMP อัปเกรด สำหรับ RPA 2เนี่ยจะได้รับเป็นปืน UMP อัปเกรดนะครับถ้าทำภารกิจไปเรื่อยๆเนี่ยจะได้รับอุปกรณ์อัปเกรดด้วยนะแปลว่ายังไงเนี่ยเราก็ได้ ปืนอัปเกรดเต็มหนึ่งกระบอกอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับถ้าเราทำภารกิจไปเรื่อยๆนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับ RP ในซีซั่นนี้นะครับก็จะเป็นชุด RP 100นั่นเองเป็นชุดเซ็ตที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามที่ใจต้องการนะอยากจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรเนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะแต่ว่า อย่าเปลี่ยนเอาไปใส่ให้วิกเตอร์นะครับ คนเราที่ช่างสรรหาได้ชุดผู้หญิงมาทีไรก็เอาไปใส่ให้วิกเตอร์เนี่ยน่าสงสารมากเลยเขาสร้างมาเพื่อเป็นนักรบนักสู้ด้วยเว้ย เอาชุดอะไรก็ไม่รู้เอาไปให้มันใส่ผู้ยี่ผู้ยำมันเหลือเกินนะครับ โอเคถ้าใครอยากจะได้ของรางวัลทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยก็สามารถ ไปสมัคร Elite Pass ได้เลยนะครับแล้วก็ทำภารกิจเพื่อรับของรางวัลทั้งหมดได้เลยโอเคไป ตีหนึ่งตามมาด้วยวะ คนยัดเราด้วยวะ
Marked a location. Marked a location.
เชฟหาย ตามมาแล้ววะ ไม่มีปืนเลยวะ ไอ้เหี้ยไม่มีปืนเลย ชิบหายแล้วเรา <laughs> ไม่มีปืนเลยว่ะ
นั่นไอ้เหี้ย
<laughs> เยี่ยมไปเลย
เยี่ยมไปเลย
เฮ้ยอะไรวะ
Watch out!
เอามันเพื่อนเอามัน
เยี่ยมไปเลย
จะรอดได้ไงวะ แม่งไม่มีปืนสักคนแหละ เมื่อกี้ผมยิงโดนแล้วนะครับวินแกะ อะ สะอึกพอดีวิน94นะครับผมยิงไปเมื่อกี้โดนนัดหนึ่งแต่ว่า มันดันโดนช้ากว่านะครับ timing ช้ากว่าเขาโดนปืนสั้นไปนัดหนึ่ง เสียดายมากเลย ถ้าเมื่อกี้เราเป็นลูกซองนะไม่เหลือ สรุปเราไม่ได้คิวสักตัวเลยล่ะ อ๋อเราซ้ำนี่หว่าเมื่อกี้เราซ้ำให้เพื่อนนะครับ ซ้ำให้เพื่อนตัวหนึ่ง ทำไมเราไม่ได้กระบอกนี้วะเมื่อกี้ ออกตัวตะแรงเลยไปแค่นี้
หารถยนต์
ว่าถ้าเราขับรถคันนี้เราไม่น่าจะรอดนะ ถ้าไม่มีรถอื่นเนี่ยเราคงจะไม่ได้ล่ากันละ โอ้ยังไม่ทันไปไหนเลยเลือดกูลดแล้ว วงไปที่เขาเปกาโดเดี๋ยวเราจะไปเล่นที่เขาเปกาโดแล้วกัน ว่ามันน่าจะมีคนแล้วมั้ง ไม่มีเลยอ่ะ เพื่อนเราไม่คิดจะลงเลยล่ะ ไว้ใจผมได้อะ ผมก็มั่วเหมือนกันเอ๊ะชิบหายละรถติดรถติดรถติด รถติดรถติด ขับช้าก็ติดนะ เฮ้ย <laughs> เฮียแล้วเนี่ย
เยี่ยมไปเลย
สลัดผัก เฮียมาก <laughs> กูเดินเอาก็ได้ โอเคผมว่าวงน่าจะมาหาเรา ผมว่าไอ้พวกเขาข้างๆเนี่ยมันจะต้องขับรถมาผ่านทางเราไป ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
Marked a location.
มีคนมาปะ
Watch out!
ทำอะไรของมันวะ ทำอะไรของมันวะ ขับรถลงไปข้างล่างอ่ะน่าจะเห็นปะ หายไปไหนของมันวะ แต่ยังไม่เห็นออกมาเลยนะ เสียงกินน้ำใกล้มากว่ามันจอดอยู่ใต้เขาเราวะ เจอละ เจอละ
Watch out!
ชิบหายเกือบแตก มีคนจ้องเราอยู่วะอยู่ไหนวะ มีคนซุ่มเราอยู่นะ ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาอยู่ไหนแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันอยู่ข้างล่างเนี่ย เพื่อนมันอยู่ไหนวะ มีเพื่อนมันอีกนะอยู่ไหนก็ไม่รู้ อ๋อเจอละนุ่น
Marked a location.
เล่นได้เล่นเลยครับแล้วผมดูหลังให้
อุ้ยอุ้ยสามตัวนี่หว่า หัวหายเลย
มีตัววิ่ง อืม เข้าบ้านแล้ว
Marked a location.
ตัวไก่มันอยู่ไหนวะ โอ้โคตรเยอะเลยคนละตี้นี่หว่าสองตี้ ตัวมาเพิ่ม โอเค อันนี้น็อกสอง
ไม่ตาย
โอ้ยไม่โดน
มีตัวเข้าบ้านแตกนะ มีตัวเข้าบ้านแตกแล้ว
Marked a location.
เหลือตัวหนึ่ง
Marked a location.
หลายตี ซ้ายก็มี ซ้ายอยู่นี่
Marked a vehicle.
อืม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 
อันนี้เหลือตัวเดียว
Marked a location.
ไม่โดนได้ไงวะ อยู่นั่นตัวหนึ่ง
Marked a location.
AW ด้วย
Marked a location.
ตัวไหนถือ AW เนี่ย ตัวไหนเหลือนัดเดียว โอ้ย
อืม
หมวกไม่มีนี่หว่าถึงว่า โอเคเหลือนัดหนึ่งเดี๋ยวเอาไปยิงในตัวไกลๆหน่อย มันไส้ ไอ้เหี้ยมันแอบหลอยหลังเรา จะวิ่งไปดีไหม ไม่ดีแน่นอนนะครับถ้าวิ่งไปเดี๋ยวเราไปเอารถดีกว่า 0 200สไนไม่มีเหลือปืนกระบอกเดียว
เอาปักกี้หนีแล้ว เอาปักกี้หนีแล้ว
โอเค เราก็ต้องหนีปะ ไปดักวงแล้วบ้างปะเนี่ย หาทางเข้าวงกันแล้ว
Marked a vehicle.
เราจะเข้าวงไม่ได้นะทีเนี้ย เข้าไปดักหน้าแล้ว ถ้าจะเข้าวงตอนนี้ก็ต้องรีบเข้านะทำไมรถเราระเบิดล่ะ ทำไมรถเรามันเป็นอย่างนี้ รถระเบิดแน่เลยวะ เรียบร้อย ตาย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  ข้างในเราก็ไม่มีแล้วอะ airdrop ขอหมวกหน่อย จอดทิ้งเลย MK ก็ยังดีครับ
ไปเถอะ <laughs> ไปแบบนี้เราเฮ้ย โอ้
โอ้
เอ้า โดนเฉยเลย โอ้
ชิบหายแล้ว วงไกลแท้
เกินไป
หมวกสาม ต้องเข้าซ้ายขวามีสอง จะวิ่งเข้ายังไงวะเนี่ย โอเค วิ่งเข้าเลย ซ้ายเหลือตัวเดียวเอาซ้ายกัน
มันยังไม่ดึงเพื่อนมันเลยอ่ะ มันยังไม่รู้เลย
ดึงไม่ได้
น่าจะดึงได้ก่อน โอเคเดี๋ยว2-2มาละ ชิบหาย เปิดตัวไปซะแล้ว2ตัวทางผมเลย น่าจะเน็ต อยู่ทางซ้ายสุด
มาซ้ายเจ็บ
เอ้ยอย่ามาอยู่รวมกัน
ที่มีระเบิดไฟเลยพี่ ร้อย
เหลือตัวเดียวไกลๆ อยู่ตรงนู้น
Watch out!
น่าจะเล่นไม่เป็นเดี๋ยว น่าจะตายละตายระเบิด
Victory belongs to us.